สวัสดีค่ะทุกคน ค่ะ คลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะก็ไม่มีอะไรอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็เอาเหรียญ หมุนเวียนนะคะ เอาเหรียญหมุนเวียนมาคุยกันดีกว่าค่ะ มาคุยกันเรื่องเหรียญพศนะคะ เหรียญหมุนเวียน เหรียญสตังค์ทอนค่ะ เหรียญสตังค์ทอน เหรียญปีที่น่าเก็บนะคะ มาดูว่า เราน่าจะเก็บพศอะไรบ้างนะคะ อย่างที่ป้านาเก็บเนี่ยนะคะป้านาก็จะเก็บพศที่หายาก แต่ไม่เอาที่เป็นราคาแพงนะคะ ราคาแพงๆป้านายังไม่เก็บ ค่ะ ก็ราคาแพงๆป้านาก็จะขายก่อน อย่างเช่น10 บาทปี31ก็มีเก็บนะคะ เก็บแต่ไม่เยอะค่ะ เก็บเป็นบางส่วนนะคะ10 บาทปี31เขาจะแพงสุด แต่ป้านาจะ เก็บไว้เฉพาะเป็นบางส่วนเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าเป็นเหรียญอื่นๆ อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะป้านาก็จะเก็บ ค่ะพศ ที่เราเก็บได้ที่ไม่แตกต่างจะไม่ราคาไม่ต่างหน้าเหรียญมากนักนะคะพศ เช่น52 34 42 43อะไรประมาณนี้นะคะ แต่41เขาราคาเขาต่างมีความ ต่างหน้าเหรียญเยอะนะคะ ก็จะเก็บไว้เป็นบางส่วนเท่านั้นนะคะ อย่างเช่นที่เห็นทั้งหมดนี้เลยนะคะเนี่ยค่ะ ที่กองอยู่นี่คือเหรียญที่ป้านาเก็บนะคะป้านาจะเก็บเริ่มจากพศ41 2541เดี๋ยวป้านาเอาให้ดู2541นี่ค่ะพศ2541ที่ป้านาเก็บนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ2541เพราะป้านารับซื้อเข้ามาใช่ไหมคะป้านารับซื้อป้านาก็จะซื้อในราคาไม่สูงค่ะ ราคาเมื่อก่อนป้านารับซื้อเหรียญละ100 บาทนะคะเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองนะคะ เมื่อปีที่แล้วถึงเดือนที่ถึงเมื่อเดือนก่อน จะรับซื้อเหรียญ5 บาทปี41นะคะ100 บาท แต่วันนี้นะคะวันนี้5 บาทปี41ป้านารับซื้อ80 บาทค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้นะคะ5 บาท10 บาทค่ะเหรียญ10 บาทพศ2541ค่ะ2541ค่ะป้านาถรับซื้อเหรียญละ80 บาทนะคะ เนี่ยค่ะชัดเจนเนาะเหรียญเนี่ยค่ะ ปรับราคาเยอะเลยนะคะทุกคนราคานะคะปรับเยอะเลย แต่ก็ยังไงก็เกินหน้าเหรียญแน่นอนนะคะ อย่างเมื่อก่อนนะคะเหรียญ ราคานะคะเหรียญ2 บาทเนี่ยเหรียญ2 บาทเมื่อก่อนเหรียญ2 บาทปี2550เห็นไหมคะ2 บาทปี2550เหรียญสีขาวเนี่ยค่ะ เมื่อก่อนป้านารับซื้อเมื่อก่อนเลยนะคะแรกๆที่เล่นกันใหม่ๆเลยรับซื้อราคาเหรียญละประมาณ20ขึ้นไปอ่ะ ค่ะ20 ถึง 30 บาทเมื่อก่อนเลยแรกๆเลยนะคะช่วงที่เหรียญนี้หายไปจากท้องตลาด สาเหตุที่เหรียญนี้หายไปจากท้องตลาดเพราะว่าเหรียญ2 บาทสีขาว ปีผลิตปีแรกคือ2548มี3 พ.ศ. ค่ะ48 49 50นะคะเหรียญนี้มีเพียง3 พ.ศ. เท่านั้น ช่วงแรกที่เขาผลิตออกมาปีแรกคือ2548ทดลองออกมาใช้ในท้องตลาดปรากฏว่า เหรียญมีปัญหานะคะคือปนกับเหรียญ1 บาทเขาขนาดเขาใกล้เคียงกันเขาแตกต่างกันไม่เยอะนะคะ ขนาดใกล้เคียงสีเหมือน ขนาดใกล้เคียงด้วยแล้วก็สีก็เหมือนกันด้วยจึงมีปัญหาในระบบเศรษฐกิจค่ะระบบหมุนเวียนนะคะ ไม่ได้รับความนิยมนะคะคนเขาไม่ใช้ไม่เอาไม่นำมาใช้ค่ะคือปนกับเหรียญ1 บาทและส่วนมาก หลายคนจะเห็นนะคะจะจำได้ว่าเหรียญ2 บาท จะมีเขียนหมึก จะมีหมึกที่เหรียญค่ะ จะมีหมึก จะมีการเขียนที่เหรียญเนี่ยค่ะว่า จะเขียนเลข2ค่ะ จะเขียนเลข2ที่เหรียญ พอดีสายเข้าป้านาตัดสายไปแล้วนะคะขออภัยนะคะคนที่โทรเข้ามาเพราะป้านาไลฟ์อยู่ป้านาใช้โทรศัพท์ไลฟ์อยู่นะคะเดี๋ยวจบไลฟ์เดี๋ยวป้านาโทรกลับหานะคะเนี่ยค่ะ นี่แหละที่สาเหตุที่ป้านาไม่ให้เบอร์โทรหลายคนขอเบอร์โทรหน่อยได้ไหมติดต่อขอเบอร์โทรติดต่อหน่อยที่ป้านาไม่ให้โทรเพราะเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ ช่วงเวลาที่ป้านาไลฟ์อยู่ก็มีคนโทรเข้ามาก็มีปัญหาขับรถอยู่คนโทรเข้ามาก็มีปัญหานะคะทำงานอะไรอยู่นะคะโทรเข้ามาคือมีปัญหาต้องหยุดงานนั้นๆเพราะฉะนั้นนะคะ ขั้นตอนการติดต่อป้านาจึงตัดเรื่องการโทรเข้านะคะ ให้พิมพ์ข้อความไว้ในไลน์แล้วป้านาก็อ่านเมื่อไหร่ก็ตอบกลับได้เพราะข้อความยังอยู่นะคะพิมพ์ไว้กี่วันกี่วันเรากลับมาอ่านข้อความก็ยังอยู่นะคะพิมพ์ข้อความไว้ค่ะนะคะ อันนี้คือ มาคุยต่อ เหรียญสีขาวนะคะ ปี 48 49 50 เหรียญปี 48 เขาออกมา ค่ะ เหรียญปี 48 เขาออกมาเขาปนกับเหรียญ1บาทจึงไม่ได้รับ การยอมรับจาก ผู้ใช้นะคะ ผลิตมาปี 29 อีก ปี 29 ระบุจำนวนผลิตเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะคะเยอะมากค่ะ ปี 28ปี 48 ค่ะปี 48 นี้เป็นปีที่ทดลองผลิตนะคะจำนวนก็น้อยไม่มีปัญหาอะไรนะคะผลิตตามจำนวนน้อยค่ะ พอปี 49 เขาผลิตเยอะ เยอะปุ๊บ เขาไม่นิยมใช้ใช่ไหมคะพอปี 50 ปุ๊บนี่ผลิตไม่เต็มตามจำนวนแน่นอนจำนวนผลิตระบุว่าเยอะมากเลยนะคะหลายร้อยล้านแต่ปรากฏว่าเหรียญในท้องตลาดไม่มีนะคะเพราะว่าหยุดผลิต เปลี่ยนจึงเปลี่ยนจาก สีขาวมาเป็นสีทองค่ะ ปีพ.ศ. 2551 นะคะก็เปลี่ยนมาเป็นจากสีขาวก็เป็นสีทองนะคะทุกคนณตอนนี้ป้านารับซื้อเหรียญ2 บาท 2 บาทสีขาวปี 2550 รับซื้ออยู่ที่เหรียญละ5 บาทยังไม่ลดค่ะตอนนี้รับซื้ออยู่ที่เหรียญละ5 บาทยังไม่ลดนะคะทุกคน ต่อมา2 บาทไปแล้วคุยไปเรื่อยๆนะคะ เหรียญ อันนี้มาใกล้ๆตัว อันนี้คือเหรียญครุฑ17เนี่ยค่ะครุฑ17นะคะครุฑ17ป้านาถรับซื้อเหรียญละ20 บาทค่ะทุกคนนะคะตอนนี้ค่ะณตอนนี้ณวันนี้นะคะรับวันนี้วันที่ เดือน 10ค่ะ เดือน 10 ปี 66นะคะรับซื้อเหรียญครุฑ เหรียญบาทครุฑ17รับซื้อเหรียญละ20 บาทนะคะแต่บินดำไม่เอานะคะเหรียญที่บินชำรุดเหรียญดำมากๆเหรียญชำรุดมากๆไม่รับนะคะคือชำรุดนะรับได้คือสึก เหรียญเขาผ่านใช้มาเยอะเขาก็สึกปกติแบบนี้รับได้ค่ะเนี่ยค่ะเหรียญครุฑแบบนี้นะคะป้านาถรับซื้อในราคาเหรียญละ20 บาทนะคะทุกคนนะคะช่องทางการติดต่อก็ที่ บอกไว้ประจำอยู่แล้วเนาะหลายคนจะรู้อยู่แล้วว่าติดต่อป้านาถได้ยังไงนะคะ หรือถ้า ท่านยังไม่รู้ทักมาค่ะทักใต้คลิปมาได้เลยแล้วเดี๋ยวป้านาจะ ให้ลิงก์ช่องทางติดต่อนะคะทุกคนค่ะ